สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ โอปป้าอีสาน MastercoachNLP ขออวยพรพี่ๆทุกคน ให้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินทอง ร่ำรวยความสุขและเงินทองอุดมสมบูรณ์ไปด้วยลาภยศสรรเสริญบารมีและสมบัติต่างๆนะครับ ตามที่พี่ๆหวังและตั้งใจ และที่สำคัญขอให้มีสายสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์มีกัลยาณมิตรที่ดีเป็นที่รักของคนทั่วโลก และที่สำคัญครับจะขาดไปไม่ได้ ขอให้มีอิสรภาพทางการเงินและเวลาตามที่ต้องการ รวมไปถึงสุขภาพที่แข็งแรง ปลอดภัย ไร้โรคภัยไข้เจ็บนะครับ ใครที่คิดหวังสิ่งใดไว้ในปีหน้าขอให้ประสบความสำเร็จดังที่หวังตั้งใจ ขอให้ทุกท่านได้ทั้งหมดเลยนะครับ และในปีที่ผ่านมาขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับฟังโอป้าอีสาน รวมถึงสนับสนุนทุกช่องทางด้วยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราสัญญาว่าเราจะช่วยผู้ประกอบการและโค้ชนักธุรกิจออนไลน์สเกลธุรกิจให้มากขึ้นเป็นหลักล้านในหลาย ๆ คนนะครับ และแน่นอนครับในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างมนุษย์เงินล้านไปเยอะมากๆเลย โอป้าเองมีประสบการณ์ในด้านธุรกิจการขายการตลาดมากกว่า สิบสี่ ปี ในโลกออฟไลน์ในฐานะผู้บริหารครับ และก็มีประสบการณ์นะครับ Certified Trainer ด้าน เอ็น แอล พี และมีประสบการณ์นะครับ Certified Trainer ในด้านของ Business Coaching ทั้งหมดนี้ความรู้และประสบการณ์ของเราจะช่วยให้คุณนะครับประสบความสำเร็จในปีหน้าได้มากขึ้น เราตั้งใจไว้ว่าเราจะผลิตมนุษย์เงินล้านมากขึ้นจากที่เราผลิตมาได้แล้ว นักเรียนของเรามีรายได้ตั้งแต่ หก หลักจนไปถึง แปด หลักครับ นั่นก็คือ ยี่สิบ กว่าล้าน และแน่นอนครับ เราจะสร้างมนุษย์เงินล้านเพิ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม ขอให้คุณเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในมนุษย์เงินล้านในกลุ่มนี้นะครับที่โอป้าจะสร้างขึ้น เราอยากจะสร้างผู้คนที่เป็นผู้นำของโลกใบนี้จริง ๆ แล้วก็มีรายได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในวันปีใหม่นะครับ โอป้าอีสาน MastercoachNLP สวัสดีครับ